สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2567 วันนี้เวลา 10:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 664 เสด็จพระราชดำเนินไปนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2567มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 17 ณ นครเซี่ยงไฮ้ นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆได้แก่ศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเซี่ยงไฮ้พิพิธภัณฑ์ผังเมืองเซี่ยงไฮ้บริษัทฟูเรอินเทลลิเจนซ์พิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกและศูนย์โปรตอนบำบัดมะเร็งแห่งโรงพยาบาลรุ่ยจินคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 9:59 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาในการประทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหารข้าราชการครูที่เข้ารับตำแหน่งใหม่และที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสเกษียณอายุราชการจำนวน 9 คนพร้อมประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 20 ปีและ 10 ปีรวม 9 คน รวมทั้งประธานโล่รางวัลแก่ข้าราชการครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนดีเด่นในแต่ละกลุ่มสาระวิชารางวัลครูผู้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนดีเด่นรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่นรางวัลครูปฏิบัติงานบริหารจัดการดีเด่นและรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาดีเด่นรวม 70 คน โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษามีนักเรียนรวม 3,852 คน ผู้ริเริ่มก่อตั้งคือมหาอมาตย์นายกเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมข้าหลวงเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลนครศรีธรรมราช และเป็นพระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6เป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกในภาคใต้และโรงเรียนประจำจังหวัดสงขลาเปิดสอนมานานถึง 128 ปี มีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอาทิพลเอกเปรมตินสุรานนท์รัฐบุรุษและอดีตประธานองคมนตรีภายในโรงเรียนยังมีห้องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและหอจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษารวมถึงรางวัลสำคัญต่างๆอันเป็นเกียรติประวัติของโรงเรียน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 10:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิประจำปีการศึกษา 2565 โอกาสนี้ได้มอบโอวาทแก่บัณฑิตความว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมประชากรเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสถานการณ์เช่นนี้จำเป็นที่คนเราจะต้องทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วปรับตัวให้เท่าทันอยู่เสมอจะได้สามารถนำพาชีวิตไปสู่ความผาสุกมั่นคงได้โดยสวัสดี จึงขอให้บัณฑิตทุกคนติดตามการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในด้านต่างๆทั้งของบ้านเมืองเราและของโลกให้รอบคอบรอบด้านและถ่องแท้ พร้อมกันนั้นก็หมั่นปรับปรุงพัฒนาตนเองทั้งในด้านความรู้ความสามารถความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าทำได้ดังที่กล่าวแต่ละคนก็จะดำเนินชีวิตท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีคุณภาพและสามารถสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงที่ดีให้บังเกิดขึ้นได้ด้วยการพัฒนาตนพัฒนาชาติบ้านเมืองให้บรรลุถึงความสุขความเจริญอย่างแท้จริงและยั่งยืน โดยสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามีมติมอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คนส่วนสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้ง3สถาบันเข้ารับปริญญาบัตรรวม 3,272 คน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในปี 2567 เป็นหนึ่งใน 8 มหาวิทยาลัยของเอเชียในการเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมจากผลงานนักวิจัยไทยบ้านสานพลังอนุรักษ์ดินอย่างยั่งยืน ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมียุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและได้รับรางวัลผลงานสถาบันอุดมศึกษาพัฒนาเชิงพื้นที่ดีเด่นประจำปี 2566 สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิมุ่งพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนเพิ่มศักยภาพชุมชนด้วยซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นนักนวัตกรบูรณาการความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศ
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11/2567 ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11/2567 โดยติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอที่ยังมุ่งเน้นการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆมุ่งพัฒนากลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ส่งเสริมการเรียนรู้และจิตสำนึกรักบ้านเกิดขณะที่ด้านสาธารณสุขมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในพื้นที่ศูนย์ต่างๆโดยการสนับสนุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมูลนิธิสุขภาพจิตโรงพยาบาลสวนปรุงที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2529 ในครั้งนี้นางสาวณัชชาหมอกแสงเยาวชนชาวดาราอั้งจากหมู่บ้านนอแลสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าพบองคมนตรีเพื่อลาไปศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติณประเทศฝรั่งเศสจากทุนนักเรียนแลกเปลี่ยนระยะเวลา1ปีโดยเป็นเยาวชนที่ออกแบบลวดลายงานทอผ้าที่คงความเป็นอัตลักษณ์แบบดาราอั้งไว้ได้อย่างลงตัวสวยงาม
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครเชิญสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 มีบ้านเรือนราษฎรเสียหายทั้งหลังรวม 3 หลัง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบความเสียหายและพิจารณาให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปีนีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ